สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงจ้า เอ้ายังไม่ได้ตัดใช่ไหมกล้วยคะนะลุง
ไหน
เนี่ย
อ๋อตัดแล้วมันยังไม่แก่
อ๋อ มาเบิ่งเขา นาคุณปู่ค่ะ เอองามอยู่ในลุงเนาะ
ตัดเสร็จน้ำมีน้ำแช่ไงหว่านปุ๋ยวันนั้นมันขึ้นไวก่อนไม่ถึงอาทิตย์
ตัดได้ใช่ไหมนี่
ตัดแล้วนานี่ตัดสองงาน
อ๋อ
เพราะนั้นมันสวยแล้วมันแก่แล้วไม่ได้ตัด ตัดแต่ข้างนั้นนิดหน่อย
มาเบิ่งเขาปู่พี่น้องจ้าแต่พ่อเพิ่นจะว่าสวยสวยว่าซั่น หลังจากพ่อน้องเท็นเลิกงานแล้วชวนเพิ่นมาเบิ่งเขา
มีน้ำแช่ไงพอตัดแล้วก็หว่านปุ๋ย
แล้วเจ้าใส่เบ็ดตรงไหน
ข้างนาจะแทะข้างล่างไปนู่นตั้งแต่นั้นขึ้นมาถึงนาเราตรงนี้
อ๋อ
มาก่อนจะได้ใส่กันมาถึงข้างบนนี่ขนาด
บ่ ตรงไหนที่มีปลาหมอน่ะ
เบ็ด นาข้างล่างนานี่ก็มีนาจะแทะนี่ตรงนี้
นั่นแหละข่อยชวนจะมาตกเบ็ดอยู่ งามเลยพี่น้องจ้าเนาะ แต่ตอนนี้นาอยู่ลาวน่ะกำลังถือผ้าเขา ถือผ้าไปว่าอะไรตั้งท้อง ว่าได้ตั้งท้องแล้วพี่น้องก็ยิงแขวออกมาแล้ว หัวเสียงไข่เขาเจ้า อืม ถ้าเกียร์ซองหน้านี่เป็นบ่
ตัดแต่สองนา
ถึงไหนนานะลุง
สองล็อกเลยยันไปถึงข้างบนน่ะ
อ๋อข้างล่างนั่นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่นาเนี่ยขึ้นไปสองล็อก
จักให้นี่นะ
หนึ่งสองสาม อะไรหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
แปดหน้า
ห้าละสี่มั้ง
อืม
สามสี่ ห้าหกเจ็ด
งามบ่พี่น้อง แปดนานี่ก็คือว่า4,000เสาเขาอยู่พี่น้องเอ้ยเสาเขาเห็ดเนาะ
สี่ไร่นั่น สี่ไร่เหรอ
4 ไร่ 4,000ไร่ละพันเนาะ นี่เก็บผักบงนี่ลุงนี่
กำลังออกมันสูงเกิน
อืม โอ้ยจิบแขวอยู่เด้ อืม
สองล็อก
ตัดแล้วก็หว่านปุ๋ย ที่ว่าทำมาแต่ลาว หญ้าคอ1,100ซื้อสองสอบ คนละสอบกับปู่
มีปลาด้วยก็ว่ามีปลาก็มีปลาอยู่ตรงนี้แล้ว
หึ
เองปลามันดูสิ เราขึ้นไว้ไหมเพราะหญ้ามันขึ้นไม่ทัน
อืม ว่ายตัวนี้คือมาห่างให้ลุง
มันบางตรงที่น้ำมันท่วมตอนนี้ไงตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
มันโคกแล้วมันตายตอนนั้นน่ะ ฝนไม่ตก มันไม่มีน้ำแช่มันเลยตาย ตอนที่ว่าขุดตอนนั้นน่ะ มันลึกนั่นเป็นแอ่งกระทะนั่นน่ะ
บ่
นาเนี่ยมันลึกนาที่เขาลอกไง
อืม
ทุ่งนาที่เขาลอก
เสาเขาทำพี่น้องเอ้ยทำบ่มีนาเป็นเจ้าของเนาะ4 ไร่ก็ไร่ละพัน
ไอ้นี่ไม่ได้ตัดที่มันมีน้ำแช่มันสูง
อ๋อ
ไม่ได้อันเก่านั่นน่ะ
อืม
หนา ถ้ามีน้ำแช่นี่โอเค
เคยลาปะ
ใช่
กำลังสิไปตัดเขามันนี่เพราะว่าเขามันถอดเลยเฮ้ย
ใครเขาทำหลังไงมันก็ได้ หนาอย่างเงี้ยมาถ้ามันมีน้ำแช่มันก็สวย เพราะว่า หญ้ามันก็มีทั่วหญ้าดอกมันไม่มีปัญหาหรอกนี่นะ หญ้าดอกมันนิดๆหน่อยๆ หญ้าดอกมันไม่ค่อยเยอะ
แปดหน้าคือว่าและอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แม่นบ่ลุง
นี่
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่หน้ากับนายาวเนี่ย
ห้า หก เจ็ด แปด แปดหน้าบ่
ข้างละสี่
แปดไร่แล้วเอ้ย 4 ไร่
ใช่ข้างละ2 ไร่ ล็อกละ2 ไร่นั่นน่ะ
ปาโถ
สองล็อกเนี่ย4 ไร่ ตอนนั้นน้ำมันรั่วตรงนี้เลย ผมไปวิ่งเข้าไปดู
ตรงไหนมันรั่วที่พ่อว่า
ต้องลืม
ทำงานวันแรก มันมีหูปวกบ่มันจังหัว
รู้นั่นแหละที่มันทำ
รูหนู
รู้แล้วพอไม่รู้มันจะรอมันบอกว่า แม้ว่าข้าง แล้วตรงนี้มันข้างบ้านเจี๊ยบตรงนี้แหละ ปลูกหญ้าตรงนี้ ตอนที่ว่าหว่านใหม่ๆหนูมากัดข้าวจน มันไม่น่าเชื่อ แล้วมันใส่มาถึงนี่เลย มาถึงหมดก่อน เลยถึงแค่ต้นนี้เอง มันจากข้างล่างเนี่ย ต้นนี้ก็เบ็ดหมด
บ่
ข้างนาเรายังไม่ได้ใส่นั่นนี่ ตอนนั้นน่ะ
ไปแต่จากมาสีดเบสอยู่ในลุงเลย
ปลามันยังไข่อยู่มันยังกำลัง ตัวน้อย
ห้วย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 มันไม่แตนกาบบ่นี่เฮ้ย นี่คือบินอยู่นี่
นี่มันจะแม่มัน มีน้ำแช่ระหว่างคุยนี่มันก็โอเค ปลามันขึ้นมาหากินนั่นนี่ มันขึ้นมาหายใจไหมเนี่ย
ลอยเป็นรอยอยู่ เออ
ปลามันขึ้นมาตีแปลงนะครับ
โห ระวังเด้อลุงระวังเงิน ไปเจออันนั้นเด้อ ยันแตน
กบกระโดดเมื่อวานมันตรงนี้ตัวแบบนี้มันขึ้น
แล้วใส่เบ็ดกบตรงไหน จะใส่เบ็ดกบตรงไหน
ไป
ตอนที่ใส่เบ็ดกบมา
ไหน ใส่ถ้าคนนู้นกบสองนาลึกนายแพะลงถึงจะเยอะ
ไม่ตอนที่ได้ใส่เบ็ดกบนะ ไม่ได้ใส่แต่มันใส่เบ็ดปลาจะได้เบ็ดกบใช่ไหม เด้ลุงเอ้ย
น้ำยังใส่ไม่ถึงเลย
น้ำยังหลายอีหลี กุ้มหมดแล้ว
ปลาหมอมันขึ้นมาจากนั่นแล้ว ออกมาจากสระนี่มั้งที่เขาเลี้ยงนี่ เนี่ย มันขึ้นมาเต็มนาทุ่งนาเนี่ยตะบุบ
ปะโถ ย่างไปทางพุ้นบ่
นี่ก็ได้
ปะ มาเลาะดูข้าว นาสำเฮานั่น
รอยหนูรอยทองโพนแล้วมันวิ่งอยู่ที่ไหนทางเนี่ย
อันนี้นาเขาเจ้าพี่น้องจ้าเนาะ อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง
ที่เขาน้ำไหล
<coughs> ทางเบิ่ง 4 ไร่ 4 ไร่ ไร่ละ 1,000 เนาะ จ้างเขาเจ้า บัดนี้ค่าปุ๋ย ค่ารถอีก รถไถเนาะ กินก็บ่เปลืองมาดอก มันบ่ได้ขาย บัดปกติยายก้อยทำไม่ใช่บ่ลุง
เขาเลิกทำแล้ว
เจ้านี้แล้วใครทำข้างหลังเนี่ย
ไหน อันนี้ของยายก้อย ของยายแท่งไงเนี่ย
อ๋อ ยายแท่ทำ
ของตาแดงนั่นในนาเขา
เออ นาเขาเอง
เออ
ตัวนี้ก็แม่นบ่เนี่ย
อันนี้ของเรา
เออ งามเลย หันหน้ามาสิลุง งามอยู่นะ
นี่คาละสี่นานะ มันเป็นล็อกยาวมันนี่
ปะ
มันมีน้ำแช่ไง มันมีน้ำ
น้ำหัวบ่ ผู้ที่ใส่เบ็ดปลา ตุ้งติ้งตุ้งติ้งบ่
ปลาก็ปลาอยู่ในรูมัน แปลงมันน่ะ เนี่ย
กอใหญ่ได้พี่น้องจ๋าเนาะ ก็สิพอได้แยงอยู่ปีนี้เขาก็
ให้ปลาครับ ตีแปลงแถวนี้แล้วน้ำจนขุ่นเลยนะ
ไป เมือเลยพี่น้องบัดนี้ หมากกระถินอยู่กลางไฮ่นา ไปย่างก่อน
เริ่มนั้นแล้วแม่น่ะ ตอกกอมาเริ่มใหญ่แล้วแม่
เริ่มสิมีแหวนแล้ว หญ้าก็มีอยู่ในคันนานี่ โอ้ เซียนใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย
ปลามันตีแรงมาก ถ้ามีปลามันจะโล่งนี่แหละมัน
ฮอยมันตีแปลง
มันจะไล่อย่างนี้เลย
ฝนกำลังสิมาเลยพี่น้องจ้า ไปเมือลุง มาไผนี่ไหลนะ มาไผ
มาเปียกมั้ง มาตัวแดงนะ
งัวบ่กินบ่นี่นะ
ไม่กี่วันฝนไม่ตกที่น้ำแห้งเริ่มแห้งแล้ว
งามอยู่เด้อค่ะ
ก็มีน้ำแช่อยู่
ไปกลับ
ไถคันนี้มีคันนาใหญ่ๆนี่แหละ
<laughs>
ใช้รถไถดันนะ ไม่ใช่ไอ้รถไถไปตาม ตอนนั้นมันเก็บน้ำไม่อยู่
นาตัวนี้ นาตัวตัดแล้วงามนะ ฝากเบิ่งฝากชมให้เด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า พี่น้อง สบายดี